ผลงานพี่น้อง โหได้เยอะเลยอ่ะ มีแต่ปลาตะเพียนเลยเนาะลูก
ผมจะเกี่ยวข้าวนาผมแล้วนะคะดูดิ นา ปลาเขา อะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สองสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ อ้าวพี่น้อง มื้อนี้สิเกี่ยวข้าวนาตาทองแล้วเด้อค่ะ ไปพ่อใหญ่จัดเปิดเราไปคุมงาน รถไถกำลังไปเด้อโอ้ยรถไถพะนะรถเกี่ยวกำลังไป ไปเลยวิ่ง โอ้ยเนาะ นะสวัสดีครับดีๆยัง
สวัสดีครับ
หันมายืนสวัสดีครับตรงๆ
สวัสดีครับคุณเพื่อน
เฮ้ยผีป่าเอ้ยปากแปร
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา
ไปจะได้ข้าวเยอะกี่ตัน10 ตันเลยไหม
15 ตัน
15 ตัน โอเค
เยอะกว่ายาย
เยอะกว่ายายอีก ไปเลยค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
โอ้ยหวัดดีหลายรอบแถวพ่อใหญ่เอ้ยรอลงมือเกี่ยวล่ะค่ะพี่น้องพุ่นย่างไปบ่ทัน บ่ระวังนะ ระวังรถเกี่ยวเหยียบนะ สายเดียวเด้อ เฮาลงเขา15เด้อพี่น้องมึงบวกน้ำยังอยู่เลย โอ้ยอย่า <coughs> อุ้ยปลาปลา ปลาเต็มเลย โอ้โหปลามีปลาบ่ลูก บ่มี โอ้เขาสุกจนว่าสัน เจอพายุ พี่น้อง มันตื่นเสียงรถ กำลังลงมา ป้าเขาหลอบตาทองหลายแท้มือแรงนี่ อะไรลูก
เมื่อกี้ปลา
ปลาในน้ำอู้ทุกคนปลาเยอะมาก โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาตื่น
โอ้ตุลุงองกูเกกูไม่
ปลาตื่นเสียงรถไถพูนอยู่เทิงๆพูน อู้เยอะมาก นี่เยอะมาก นี่ไงนี่ไงเยอะมาก โอ้ได้ปลา ได้อีหยัง อู้ยอ่ะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนยางหลาย กระแทมันขาด
มันมีค่าเยอะเยอะมาก
เออมันไม่มาถึงเราหรอก รถเกี่ยวเขาก็เกี่ยวไปเด้อ
นี่บอกว่าให้ขึ้นมา
ไม่ต้องขึ้น
ขึ้น
มันไม่มาถึงเราหรอกนู่นอยู่นู่นน่ะ
ถ้ามันมาถึงเราล่ะ
แม่วิ่งทันแม่คนเก่ง หาปลาก่อน ลงไม่ได้ลงไม่ได้
หนูก็จะทิ้งแม่
ไหนโชว์ปลาหน่อยโชว์ปลา
ไม่ชอบปลาหรอก
โอ้ย เอามาให้แม่ดูหน่อยสิ <laughs> คนอยากลงเด้อพี่น้อง ตาไม่ให้ลง อุ้ยหนึ่งตัว ครับพี่น้อง
หนูอยากลงไปอ่ะ
สองตัว
อยากลงไป
อุ้ยอ่ะ อุ้ย เร็วมากเลย รถเกี่ยวมันไม่มาเหยียบหรอก ผลงานพี่น้อง โหได้เยอะเลยอ่ะมีแต่ปลาตะเพียนเลยเนาะลูก
ครับ
เดี๋ยวแม่จะให้ลงอยู่เดี๋ยวให้รถเกี่ยว
นี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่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 
ไหนปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียนปลาขาว
เทียน เออไปดิ้นมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
มันดิ้น พี่น้อง โตหน่อยได้นี่ ถ้าแม่นว่าใส่เขาใหญ่นี่ คือสิโตใหญ่ เต็มเลยพี่น้องเขายางเก็บเอาหลัง ตามรถเกี่ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวเขาให้แล้วอีกก่อนอุ้ยนั่นไง อุ้ยเต็มเลย เอ้ย ได้ไหมเอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวมันจะหาย รถเกี่ยวก็มาแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น ว่าปลาขาวดิ่นอยู่นี่ รถเกี่ยวบอก อุ้ย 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 โอ้ย โอ้ย นี่เอาตัวหนึ่งลูก แล้วจับเลย อุ้ย เร็วๆ โอ้ย โอ้ย บ่ได้ซ้ำบักหมา นี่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  เออ จับ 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 เออ ได้ปะ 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 โอ้ ใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุงเร็ว น้อง รถกะเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้ว ปลาก็ได้บักอย่างหลาย บักจัสเปอร์ก็บ่อยากกลับ สิไปเอาเบ็ดมาตึกเบ็ดแม่นบ่ลูก เออ เอาปิดคลิปนี้ก่อน เอ้ย ทาเบ็ด เอาปิดคลิปให้แม่ก่อน
สำหรับคลิปนี้
พูดดีๆ ชัดๆ
ไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามสาวนุ้ยเพจบ้านผือด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สิพามาจับปลาหม่องหวงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บักเปิดไปแล้ว เอ้ย อันนี้ข้าวมะลิใหญ่ยังไม่สุก อุ้ย ดูเมฆสวยมากเลย อยู่หน้ายามแลงเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ ดูเมฆ ดำครึ้ม ดำ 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 ดำ
โอ้ แม่เข้าใจอ่ะ
โอ้
ดูนะ อันนั้นเช้า อันนั้นเช้า
อ้าว ขอสักบทเพลงหน่อยครับ ลูกชาย ขอสักเพลงหนึ่งสิ แก้บน แก้บน
แก้ได้คือละตีตีโนเสียแก้ตุนเทาว่าเอิญ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแบบใหม่ หนู ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีให้แม่ดูหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ย กลับบ้านแล้วจ้า
อายอะแม่
<laughs> ให้รถเกี่ยวเกี่ยวไป
วิ่ง ตี ตี ป้า
ตาทองอยู่แทนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดกับข้าว ไม่ใช่ ไปเอาเบ็ด กับอะไรนะ สวิง นี่คือผลงานวันนี้ที่แม่นุ้ยกับจัปเปอร์จับช่วยกัน ภูมิใจไหมลูก เออ แล้วเราก็เอามันมาทำกับข้าวเรียบร้อย
ภูมิใจที่สุดในแม่เลยตุ้ม
เออ แล้วเราก็มาทำกับข้าวเรียบร้อยนะคะ เป็นปลาตะเพียนทอดโรยกระเทียม อร่อยมากพี่น้อง เอ้ย มื้ออื่นสิไปจับใหม่เด้อพี่น้อง วันพรุ่งนี้จะไปเอาใหม่ พร้อมอุปกรณ์ครบมือนะคะ